ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Sbeam นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา พูดเรื่องเวลาเราหมดไฟนะผมจะทำยังไงให้เรากลับมามีไฟเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปจะไปพูดเรื่องนั้นนะผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับช่องของผมก่อนนะครับคืออาจจะลงสัปดาห์ละครั้งนะผมก็คือช่วงนี้คืองานมาเยอะจริงๆนะผมก็ไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปเลยนะครับผมก็ต้องหาเวลาว่างจริงๆมาถ่ายคลิปนะครับผมเพราะว่าเลิกเรียนมาก็ต้องมาทำการบ้านอีกนะครับผมกว่าจะเสร็จอะไรพวกนี้นะครับผมก็ออกกำลังกายผมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับผมเวลาในการออกแต่ว่าก็ออกแบบมีประสิทธิภาพนะครับผมโอเคครับผมก็มาพูดเรื่องไฟนะผมไฟถ้าหากเราหมดไฟนะผมก็สิ่งเดียวที่ผมทำตลอดนะก็คือการดู YouTube นะผมเกี่ยวกับการพัฒนาการของคนต่างชาติหรือว่าคนไทยนะครับก็ดูจากคนผอมไปสู่หุ่นที่ล่ำหรือว่าจากคนที่อ้วนนะครับผมก็มาสู่ที่หุ่นที่ผอมนะครับผม ก็เวลาผมแก้เรื่องนี้แก้เรื่องหมดไฟนะผมก็มีแค่เรื่องเดียวนะครับผมที่ผมทำก็คือดู เขาเนี่ยที่ผมบอกดูเขาพัฒนานะผมจากแรกไปสู่ระดับสูงนะครับผมก็ผมดูแล้วก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไปสร้างเป็นสร้างเป็นไฟในการออกกำลังกายนะครับผมก็หลักๆก็เลยก็คือการที่ เรานั้นนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับผมว่าเรา ต้องการหุ่นแบบไหนแล้วก็ต้องการลดหุ่นเพื่อใครหรือว่าลดหุ่นเพื่ออะไรนะครับผมก็จะมีจุดหมายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าการหมดไฟเนี่ยผมก็จะมีวิธีของผมนะครับผมก็คือการดู YouTube นะครับผมเกี่ยวกับ การออกกำลังกายนะครับผมว่าเขาพัฒนาการยังไงนะครับผมแล้วก็ดูการกินของเขานะครับผมก็ทำจะให้มีกำลังใจเพิ่มอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปพาไปดูนะครับว่าผม ดูอะไรบ้างนะครับผมก็จะทำให้คุณผู้ชมนะครับผมมีไฟตามผมบ้างหรือเปล่าแต่ก็วิธีนี้ก็คือสำหรับผมนะคือมันได้ผลสำหรับผมนะครับผมแต่ว่า สำหรับคนอื่นก็คิดว่ามันยังไงก็มีผลแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมดูอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเวลาเราหมดไฟนะผมก็ไปดูอย่างแรกเลย นี่นะผมก็ เวลาผมเข้า YouTube เนี่ย ผมจะพิมพ์ไปว่าอ่า นี่ผมผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผมเลยพิมพ์แบบตรงตัวไปหน่อย ผมก็จะพิมพ์ว่า หนึ่ง หนึ่ง year body weight ผมจะพิมพ์ประมาณนี้นะผม นี่ผมก็ มันจะเป็นอ่าสาย calisthenics นะผมก็นี่อันนี้เป็นสาย calisthenics แต่ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นสายอ่า body weight นะเอ้ยไม่ใช่ body weight ก็จะเป็นสาย weight training นะครับผม ก็ นี่ครับผมก็จะจะดูประมาณนี้นะผมดูพัฒนาการของแต่ละคนจากแรกนะครับผมนี่ครับจากหุ่นผอมนะครับผมก็กลายเป็นหุ่นแบบนี้ผมจะเข้าไปดูครับ ผมก็จะดูนานไม่ได้นะผมเดี๋ยวอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับผม
Hey guys, Rollins.
One gold principle I learned is to try, no matter how it's gonna look.
ผมปิดเสียงเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ครับผมจะดูประมาณนี้ครับผมเป็นการสร้างไฟอีกอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อันนี้อาจจะไม่ใช่ทางของผม ที่ผมดูผมก็จะดูประมาณนี้ นี่ผมก็เป็นการ ดูจากหุ่นเขาแรกๆนะผมก็ ดูพัฒนาการเขาไปของเขาไปเรื่อยๆนะครับผม มันคือ กำลังใจอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับผม เนี่ยก็สำหรับอันนี้ คนที่ หุ่นที่อ้วนนะครับผม เนี่ยก็การกินของเขาแต่ละคนนะผมก็ คุณผู้ชมก็สามารถ ไปกินตามได้นะครับผมก็ ดูหาความรู้จากช่องต่างๆนะผมก็จะเป็นการสร้างไฟอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นะครับจากหุ่นตอนแรกเห็นไหม นะครับผม หุ่นตอนแรกครับเป็นประมาณนี้แล้วคือดูตอนนี้ นี่ครับก็คือการสร้างแรงบันดาลใจหนึ่งอย่างอย่างเดียวของผมเลยนะผมก็ไม่มีอย่างอื่นแหละคืออย่างนี้เลยนะครับผมก็คือเวลาผมหมดไฟในการออกกำลังกายผมก็จะดูอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับมันจะมี มีอยู่หลายช่องนะผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ต้องดูพวกนี้ก็ได้ก็แต่เป็นการดูคนที่เขาเป็นมือโปรนะครับมือโปรสำหรับ การออกกำลังกายนะผมผมก็จะมีเป็นคนต่างชาติที่อายุพอๆกันกับผมนะครับผมที่เขาก้าวหน้า ไป เร็วกว่าเร็วกว่าผมหลายขั้นเลยนะผมก็คือคนนี้นะผมไม่รู้ผมจำชื่อได้หรือเปล่า นี่ครับ ชื่อคนนี้คือคนนี้นะผมก็คือ คนที่ผมติดตามอยู่นะครับ ก็ ผมจะดูเนี่ย การกินของเขานะผมก็การกินการเล่นของเขานะครับผมอันนี้ผมก็ดูไม่หมดหรอกแต่ผมผมจะเข้ามาดูเฉพาะช่วงที่ผมหมดไฟนะครับผมก็ ผมหมดไฟบ่อยไหมก็หมดบ่อยนะผมก็คือ ผมก็เข้าใจนะสำหรับคนที่ ออกกำลังกายไม่ได้คือยิมปิด สวนสาธารณะปิด แล้วก็ออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้นะผมก็คืออีกหนึ่งตัวเลือกก็คือซื้อดัมเบลหรือว่าเครื่องออกกำลังกายมาเล่นที่บ้านนะครับผมก็เป็นอีก หนึ่งตัวเลือกที่จะช่วยได้นะครับผม ก็ ช่วงนี้ไปไหนก็ระวังกันด้วยนะครับผมก็ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ ก็สถานการณ์โควิดก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่ว่าจะดีขึ้นเลยนะครับผมก็ ถ้ายิมปิดก็ต้องซัดกันให้กระจุยเลยนะครับผมเอ้ยยิมเปิดนะครับผม เราดูกันต่อนะ เนี่ยช่องของเขาก็จะเป็นการ สร้างกล้ามของแต่แต่ละอย่างของเขานะครับผม รู้สึกช่วงนี้เล่น surfboard ด้วยนะครับ เนี่ยจะเป็นการสร้างกล้ามขาของเขานะผมแต่ว่าอุปกรณ์ของผมก็ไม่มีเทียบเท่ากับของเขานะผมก็เป็นการ squat ของผม squat หรือว่าท่าลุกนั่งแล้วก็แบกบาร์เบลด้วยนะครับผม ก็เป็น นี่แหละครับการสร้างไฟของผมนะครับผมโอเค ก็นะครับ วันที่วันนี้ผมที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ ถ้าใครติดตามผมก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็คลิปของผมอาจจะดูไม่ค่อยสนุกนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีหาความรู้มาบ้างบางช่วงนะครับผม ก็ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอ กราบตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ